ก็เจริญพรเจริญธรรม แก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้ก็มาทำบุญกันเยอะ อาจจะสายนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไร เวลายังมีพอ หรือว่าไม่พอ บางคนอาจจะรีบก็ได้เนาะ วันอาทิตย์วันหยุด บางทีบางแห่งก็สายอยู่แล้ว ถ้าไป กับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ 11 โมงถึงได้ฉัน 10 โมง 10 โมงครึ่ง เราทำพิธี เสร็จก็ 11 โมง แต่บ้านเราก็เรียกว่าฉันเพล มีเวลาเช้าชั่วเที่ยงสำหรับพระ แต่ถ้าไม่มี ญาติโยม ก็เร็วขึ้นหน่อยถ้ามีญาติโยมก็ ยืดเวลาไป ก็เคยบอกอยู่เสมอว่าเราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ได้ตายตัว แต่คิด ให้ถูกให้เป็นธรรมะก็สบายใจแล้ว แต่งั้นก็เป็นทุกข์เล็กๆน้อยๆนะ สิ่งไม่น่าจะทุกข์ก็ทุกข์ได้เหมือนกัน เราทุกท่านทุกคนก็เจตนา ดีได้มาทำบุญทำกุศลก็ ให้ได้รับบุญ แล้วก็ได้กุศลไปด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือเนี่ย มันต้องคู่กันนะ บุญกุศลต้องคู่กัน เมื่อวานก็พูดให้โยมฟังอยู่ ก็พูดอยู่เรื่อยๆละครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอยู่เรื่อยๆ ถ้าคู่กันได้เราก็จะได้ สบายใจทำบุญแล้วสบายใจนะ ถ้าไม่ได้ทั้งสองอย่างบางทีทำบุญแล้วเสียใจก็มีเนี่ย ทำบุญแล้วเสียใจภายหลัง ยิ่งเหตุการณ์ปัจจุบัน พระเจ้าพระสงฆ์เป็นภาพลบเยอะ ทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างแหละ นี่แหละที่เป็นเหตุหนึ่งที่ว่าเราจะต้องเพิ่มกุศลด้วย กุศลก็คือความรู้ความเข้าใจ ในธรรมะ ธรรมะท่านสอน พระพุทธเจ้าพระองค์สอนตั้งแต่การ ให้ทาน การรักษาศีล การเจริญปัญญา สอนให้ครบนะ แต่เราก็มาเรียกเอาให้ง่ายเพื่อจำง่ายว่า ไปทำบุญทำกุศล ก็คือครบอยู่ในนี้แหละนะ แต่ถ้าไม่ครบนะ นั่นแหละมันไม่สมบูรณ์ หลวงปู่ชาท่านก็พูดอยู่เสมอว่า ถ้าเราทำบุญถ้าไม่มีกุศลก็เหมือน เนื้อสดหรือปลามันไม่มีเกลือใส่มันเน่า หรือสมัยนี้มีตู้เย็นใส่ ก็เน่าอยู่ดีเนาะถ้าเก็บนานๆนะ แต่ก็เลยไปที่ว่าบุญ ก็แสดงว่าบุญยังไม่ปลอดภัยนะ บุญนี่ศรัทธาเฉยๆไม่ประกอบด้วยปัญญาก็ไม่ได้ต้องเข้าใจสองอย่างบุญกับกุศลศรัทธากับปัญญานะ ศรัทธานี้ทำให้เชื่อง่ายเกินไป จะต้องมีปัญญา ปัญญามาจากไหนนะ การไตร่ตรองการพิจารณานะ จะทำอะไรให้พิจารณาตั้งสติหน่อยนะ เราจะได้ไม่เสียใจภายหลัง ในการว่าศรัทธากับปัญญา หรือปัญญามากก็ปฏิเสธหมด เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไปแล้ววัด พระเหมารวมไปเลย <laughs> เหมารวมไปหมด แต่ทำบุญก็ไม่ได้บุญละ นี่มันสุดโต่งนะ สุดโต่งใช่ไหม ฉะนั้น ศรัทธากับปัญญาไปพอกันพอดีกันก็เรียกเสมอกันนะ พิจารณาใคร่ครวญก่อน ค่อยทำนะ พระพุทธเจ้าสรรเสริญ การกระทำอะไรอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่หยุดไม่ยั้งไม่ไตร่ตรองพิจารณาแล้วมันผิดพลาดได้ง่ายนะ ถ้าเราพิจารณาดีแล้ว นะมันก็ไม่เสียใจหรอกทำรอบคอบดีแล้วนะ ฉะนั้นบุญกุศลหรือศรัทธาปัญญาเนี่ยไปด้วยกัน กุศลก็ต้องมีก็กุศลนี่ก็คือเนี่ยการพัฒนาปัญญานี่แหละนะ ทำอย่างไรจะได้ มีความรู้เข้าใจ ถ้ารู้แล้วมันแยกแยะออกได้หมดแหละ ยุคไหนสมัยไหนอยู่กับคนมันก็มีคนดีคนไม่ดีเนี่ย ในสถาบันใดก็ตามเนี่ยก็มีทั้งสองอย่างคู่กันเสมอเนี่ย อย่าว่าแต่สถาบันใหญ่ๆนี่แม้แต่ในครอบครัวเราเนาะก็ยังมี <laughs> ลูกเกิดขึ้นมายังไม่เท่ากันนะ มันไม่เท่ากันนะ บุญ มันส่งมาไม่เหมือนกันบางคนสติปัญญาดี บางคนเป็นคนดีมีบุญเก่ามาพ่อแม่ก็ไม่ต้องดักไม่ต้องลำบากนะ แล้วก็ ง่ายทุกสิ่งทุกอย่างหรือบางทีอาจจะเก่งกว่าพ่อแม่ด้วยก็ได้นะอย่างนี้ก็มีนะ จะเรียกว่าบุตรที่ยิ่งกว่าบิดามารดา หรือเสมอบิดามารดาหรือต่ำกว่าบิดามารดา มันก็มีนะ ฉะนั้นมันจึงมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เราได้ศึกษาให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเราจะได้ทำหน้าที่โดยถูกต้องนะ เมื่อรู้ว่าคนไม่เท่ากัน เราก็จะได้ไปยัดเยียดให้มันเท่ากันจนเราเป็นทุกข์นะ เราทำให้ เป็นหน้าที่ของเราก็แล้วกันเมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่คนทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดนะ ส่วนเขาจะดีได้ขนาดไหนนะ ก็เป็นเรื่องกรรมของเขาเหมือนกันนะ เราทำดีที่สุดแล้ว แต่อย่าไปทุกข์กับเขามากนะให้มีอุเบกขาข้อสุดท้ายไว้หน่อย เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา คุยกับโยมอยู่เสมอเนี่ยมันมีปัญหาตลอดเพราะเราลืมทำไง บางทีเราก็มุ่งมั่นมากเกินไป ในสิ่งที่มันไม่ไหวก็ยังจะให้มันไหวให้มันได้สิ่งที่มันไม่ได้จะให้มันได้มันทุกข์นะ มันทุกข์ก็เลยมีข้ออุเบกขาวางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อนถ้าวางแล้วมันก็ไม่หนักเนาะถ้าไม่วางนี่มันหนัก วางไว้หน่อยนึงแต่ไม่ได้ทิ้งหรอกไม่ได้วางทิ้งหรอกวางไว้ ยังไม่ถึงโอกาสยังไม่ถึงเวลานะ ถึงเวลาก็เราก็ยัง ทำหน้าที่ของเราได้อยู่เสมอ ฉะนั้นเมตตาจะคอยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอนะ แต่เมื่อเกินกำลังเราก็ต้องวางก็ต้องไม่ยกแล้ว แต่ถ้าเขาขอร้องก็ช่วย ช่วยอันนี้ก็เรียกว่าการอบรมให้เกิดความรู้เกิดสติปัญญาขึ้นมา มันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องไปแบก จนเราต้องเสียท่า ไปแบกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หนักเหมือนกัน ในการรู้การเข้าใจธรรมะมันก็จะไม่หนักนะแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปเราก็เห็นว่านี่คือโลก โลกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่นานใช่ไหม มันไม่ได้เพิ่งเป็นนะมันเป็นมานานแล้ว เป็นมาตั้งแต่ โลกอุบัติขึ้น แล้วก็มนุษย์ทั้งหลายรวมทั้งสัตว์ทั้งหลายด้วยเนี่ยอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกมันก็เป็นอย่างนี้ แล้วพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นก็ตรัสไว้ให้เราได้พิจารณานะ ว่าเราเกิดมาเนี่ยสิ่งที่เราปรารถนามันไม่ได้ก็มีนะ ไม่ปรารถนาแต่มันได้มันก็มีคู่กันอยู่ เพราะเหตุนี้จึงเป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาธรรมะให้เกิดความเข้าใจ ในสิ่งที่ มันเป็นธรรมะหรือเป็นธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะไปแต่งไปบังคับบัญชามันได้เราก็ต้องมาทำใจเราให้ยอมรับกับความจริงเนี่ย ถ้าเข้าใจธรรมะแล้วมันสบาย สบาย สบายกว่าคนไม่รู้ได้ รู้ว่านี่มันเป็นธรรมชาติเป็นกฎเกณฑ์ของ ธรรมะ เราก็มาทำใจเรา การรู้ธรรมะก็คือเข้าใจธรรมชาติต่างๆที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในภาษาธรรมว่างั้นนะ ความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย เมื่อรู้ความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี่แหละเนี่ย วันคืนมันล่วงไปผ่านไปมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ เราพิจารณาดูข้างนอกข้างในกายของเราก็เปลี่ยนแปลงข้างนอกก็เปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเราอยู่มานี่ นับเดือนนับปีได้มันก็อยู่กับความเปลี่ยนแปลงนะ อย่างวัดป่าอัมพวันเราแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนเนี่ย ก็อยู่ที่กลไกของเรา ขับเคลื่อนให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนี่ย ถ้าเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเป็นทางลบมันก็ไม่เป็นมงคล ถ้าเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีก็เป็นมงคล เหมือนจิตใจของเราเนี่ย ถ้าเปลี่ยนแปลงไปทางที่ไม่ดีมันก็ทุกข์ตลอดเนี่ย ถ้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็เป็นมงคล ดังนั้นการทำกุศลทำความดีก็เรียกว่า พัฒนาจิตใจให้เปลี่ยนแปลงไปในทางบวก ไปในทางทำดีพูดดีคิดดีเนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงไปทางนี้มันก็เป็นกุศลไง ถ้าเปลี่ยนแปลงตรงกันข้ามก็เป็นอกุศลทันทีเลย กุศลและอกุศลหรือบาปกับบุญมันมีผลต่างกันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยอธรรมก็คืออกุศลทั้งหลายเนี่ยบาปทั้งหลายทั้งปวง อธรรมย่อมนำไปนรก ท่านบอกชัดๆไปอย่างนี้ อะไรก็ตามถ้าเป็นอะแปลว่าไม่ <laughs> ไม่ดีแหละไม่ดี มันเป็นทางนรก ธรรม ย่อมนำให้ถึงสุคตินะ นี่ธรรมก็คือ เป็นสิ่งที่ดีงามในความหมายภาษาไทยอาจจะไม่ตรงภาษาบาลีของท่านกันเนี่ย ธรรมมันต้องมีตัวเพิ่มขึ้นมาแต่ความหมาย ของเราเข้าใจกันถ้าพูดถึงธรรมก็คือธรรมะคือฝ่ายดีเนี่ย แต่ถ้าเป็นภาษาจริงๆแล้วต้องกุศลธรรมอกุศลธรรมด้วย ธรรมมันยังไม่ดีไม่ชั่ว <laughs> คำว่าธรรมเนี่ยนะแต่ถ้าอะเข้ามาก็ไม่ดี เนี่ย แต่กุศลเข้ามาก็เป็นความดีเนี่ยนี่แต่ว่าเข้าใจกันถ้าพูดถึงธรรมก็คือความดีนั่นเองฮะ จึงเรียกว่าธรรมและอธรรมเอาสองคำนี้ จะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหาไม่ได้เนี่ยอธรรมย่อมนำไปนรกธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติ นี่เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็เลือกปฏิบัติเอา ถ้าต้องการสุขสวรรค์เนี่ยก็เดินให้มันถูก ทางเดินอยู่ที่ไหน กายวาจาใจของเราไม่ได้อยู่ไกลเลยทางเดินอยู่ตรงนี้ บุญบาปนรกสวรรค์อยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ยบางทีเรามองชาติหน้าภพหน้ามันก็จริงแต่มันไกลนะ อันนั้นก็เป็นผลหรอกแต่ว่าเหตุปัจจัยที่จะให้ถึงจุดนั้นก็คือเดี๋ยวนี้ ถ้าทำชั่วทำไม่ดีทางกายทางวาจาและจิตใจนี้มันก็เป็นทางนรกนั่นแหละ ผลที่เกิดขึ้นก็คือความทุกข์ก็เรียกว่านรกนะ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ อะไรต่างๆนี้เกิดจากเหตุจากปัจจัยนะ ดังนั้น คุณธรรมต่างๆนี่ก็เหมือนกันถ้าเราทำดีแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นทางแห่งความสุขจริงๆนะ ถ้าทำดีก็เราได้รับผลของความดีที่เรากระทำมันสุขใจอ่ะ มันก็เห็นง่ายๆนะก็เรียกว่า สวรรค์ในอกจริงๆอ่ะเนี่ย ถ้าพูดดีมันก็เป็นสุขทางใจเนี่ย คิดดีก็เป็นสุขทางใจนะนี่สร้างสวรรค์ขึ้น เดี๋ยวนี้ขณะนี้เหมือนเรามานั่งอยู่ กายดีวาจาดีเนี่ยจิตใจคิดดีมันเป็นสวรรค์เนี่ย เป็นสวรรค์ ครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านเป็นนิพพานด้วยซ้ำไปนิพพานชั่วคราว คือมันวางชั่วคราว ตอนนี้มันไม่มีกิเลสอะไรเลยก็วางมานั่งแต่มีอยู่หรอกแต่เอาวางไว้ข้างนอก กลับไปก็อาจจะมีเหมือนเดิมนะ มันก็เป็น ความสุข ที่เรา แย่งเอาจากความวุ่นวาย คืออาศัย ตั้งใจมาสงบกายสงบวาจาสงบใจเนี่ยมันก็เลยเป็นความสุขความสุขนี่แหละท่านเรียกว่าเป็นสวรรค์ เป็นสักขะหรือเป็นสวรรค์นะ ถ้าความทุกข์ก็เป็นนรกนะ ฉะนั้นเราทางแห่งความสุขทางแห่งความทุกข์ ก็อยู่ที่ตัวเรานะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเห็นไหม เราก็มีกันทุกคนนะกายกรรมถ้ามันดีก็เรียกว่ากายดีวาจาดีจิตใจดีนะ มันอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้มันดีนั่นแหละ เราจึงเริ่มต้นมาทำบุญก็ไม่พ้นจาก ขอศีล มันไม่มีศีลเราก็เลย ขอศีล จริงๆไม่ได้ขอตัวศีลนะ ขอข้อปฏิบัติแนะนำให้แนะนำว่า จริงๆถ้าให้ถูกก็คือพูดเป็นภาษาไทยน่าจะถูกกว่าเนี่ย แต่ก็รู้ความหมายกันแล้วเนาะก็ใช้ภาษาพุทธเจ้าก็ ขังหน่อย ปานาอทินนากาเมมุสาสุราเนี่ย แต่แปลได้หมดนั่นก็คือ เป็นชื่อเป็นตัวไม่ใช่ตัวของศีลแต่เป็นข้อปฏิบัติ ถ้ารู้เข้าใจแล้วพี่นะโอ้นี่ ศีลทั้งห้านี่มันเป็นทางสวรรค์นะ การทุศีล การผิดศีลนี่ก็เป็นนรกเราก็จะเห็นไกลๆนะ การทำปาณาติบาตอทินนาทานเป็นต้นเนี่ย มันเป็นทางแห่งนรก นี่ แต่มันมองไม่เห็น มองไม่เห็นถ้าไม่อบรมเนี่ย บางทีก็ หาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นเนี่ยก็คิดว่ามันสุขกันแหละแต่มันเป็นทางแห่งความทุกข์เนี่ย บางทีพระองค์ทรงตรัส ว่าเด็กมันตีงู พระองค์ไปบิณฑบาตเมืองสาวัตถีระหว่างเชตวันสาวัตถี สมัยนั้นก็มีเลย <laughs> ตีพระองค์ก็เด็กก็สอนนะพระพุทธเจ้าก็เอ้ยหนูทำอะไรกันเนี่ย ตีงูเข้ามาตีงู เอาตีทำไมนะถ้าเป็นบ้านเราก็กลัวมันกัดก็เลยมันไม่ได้ มันก็อยู่ของมันเองเนี่ยไปเห็นมันก็ตีมันเนี่ย ถ้าในนิทาน อีสปของเราในสมัยก่อนก็ คำตอบของเด็กว่าตีงูให้กากินเนี่ย ก็จริงนะบางทีมีความรู้สึกเนี่ย ตีให้มันตายให้กามันกินอันนั้นตายให้กากินสมัยก่อนกามันก็เยอะนะ จึงมีคำขยายความว่า เป็นคำเทศนะคำสอนนะ ตีงูให้กากินกากินแล้วก็บินหนี บาปได้แก่ผู้ตีโทษทั้งนี้บ่มีคุณ นี่ขยายความเต็มๆอย่างนี้ นั่นก็คือหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นนั่นเองแหละ ก็ชื่อว่าบาปไงชื่อว่าบาปมันไม่ดีนั่นเองนะ ที่เห็นได้ชัดว่าบาปหรือไม่บาปก็ลองคิดดู ธรรมะท่านให้คิดย้อนเข้ามาดูตัวเองนะ ถ้ามีคนเบียดเบียนเราล่ะเราชอบไหม เนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้นทันทีเลย นี่ธรรมเรียกว่าโอปนยิโกนะ ธรรมของพระพุทธเจ้าทุกอย่างตาเราเห็นหูได้ยินให้โอปนยิโกก็คือย้อนมาถามตนเองด้วย คนอื่นเป็นอย่างไร เราเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าเราเป็นเขาเขาเป็นอย่างเรานะท่านให้พิจารณากลับไปนี่เรียกว่าพิจารณาเนี่ยปัญญามันก็เกิดนะ ถ้าคนรู้จักคิดอย่างนี้คนจะไม่ ทำร้ายกันไม่เบียดเบียนกัน เพราะการทำร้ายการเบียดเบียนไม่มีใครชอบนะ เราก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน <coughs> ถ้ารู้จักคิดอย่างนี้แล้วก็จะมีเมตตาต่อกันได้นะ แม้คนไม่ชอบแม้เป็นศัตรูถ้าเรารู้จักคิดอย่างนี้นะ เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น บางทีเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันชั่วขนาดจะไปสงสารมันทำไม จิตเราเป็นอกุศลทันทีเลยเนี่ย ถ้าเราคิดว่า คนเราอาจจะเป็นเพราะเขาไม่รู้ไงถ้าเรารู้เราก็ต้องดีกว่าเขาเราดีกว่าเขาก็ต้องสงสารเขาเมตตาเขาสิ อย่างน้อยๆก็ถ้าเขายังไม่ดีก็เพียงปรารถนาดีเท่านั้นเองก็ดีแล้วใจเราอะ ถึงเรียกว่าปรารถนาดีมีเมตตากรุณากับเขาเมตตานั่นมีอยู่เสมอนะ เมตตายังปรารถนา ตอนนี้เขายังระลึกไม่ได้นะก็ปรารถนาก็ขอให้เขาสำนึกได้นะให้เขาปรับปรุงแก้ไขแก้ตัวเท่านี้ใจเราก็ดีนะนี่เรียกว่าคิดดีไง ถ้าไปซ้ำเติมนี้ใจเราก็เป็นทุกข์บางทีก็ร้อนไปด้วยเนี่ย ต้องมันละเอียดต้องคิดให้เป็นนี่เรียกว่าทำโอปนยิโกนะน้อมเข้ามาเนี่ยเราสุขหรือเราทุกข์ ถ้าเราทุกข์ก็ไม่ใช่ ถ้าเราสุขนั่นใช่แล้ว คนอื่นทำให้เรานะ ถ้าเราไม่รับมันก็ไม่ทุกข์ถ้าเรารับก็เป็นทุกข์เห็นไหม ของเขาให้ ถ้าคิดว่า ของเราไม่อยากได้เนี่ย เรามันก็ไม่ใช่ของเรามันก็เป็นของเขาไง นี่ธรรมะท่านบอกอย่างนี้นี่แต่ว่าความเคยชินของเรามันไม่เป็นอย่างนั้นนะ มึงมากูก็ต้องไปฮะ มาหนึ่งไปสองด้วย <laughs> มาสองไปสี่มันเป็นอย่างนั้นนะมันก็เลยไม่สงบไงไม่สงบระงับแต่ถ้ามีธรรมะรู้จักคิดย้อนไปย้อนมา มันก็เกิดความสงบได้นะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงให้สำรวมระวังนะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยจริงๆก็ดีนะ เรามีธรรมเนียมของเราอย่างนี้ถ้ามาแล้วก็มีความสงบใช่ไหม จริงๆพระพุทธเจ้าพระองค์สรรเสริญมากนะ กิจที่ควรทำสองอย่าง ในการมาอยู่ร่วมกัน เนี่ย กิจในการถ้าจะพูดกันก็ให้พูดธรรมะ ถ้าไม่พูดธรรมะก็ขอให้นิ่ง สองอย่าง <laughs> สองอย่าง เราทำได้นะ ถ้าพูดกันก็พูดธรรมะนะ มันเป็นมงคลนะ นี่ก็เรียกว่ามันนำไปสู่สวรรค์นำไปสู่ความสุข ถ้าไม่มีอย่างอื่นก็อย่านั่นเลยพูดก็พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มันมีเรื่องพระภิกษุสงฆ์ลืมสติขาดสติ ในเมืองสาวัตถีนะ ทีนี้ คุยเรื่องพระราชา พระเจ้าพิมพิสารอยู่เมืองราชคฤห์ แล้วก็พระเจ้าโกศลอยู่เมืองสาวัตถี พระก็ยกเรื่องนั้นลืมสติขาดสติ แล้วถามกันว่า ระหว่างพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ ใครมีสมบัติมากกว่ากัน ใครมีบริวารมากกว่ากันมีอาวุธมากกว่ากัน <laughs> มีอะไรมากกว่ากัน คุยกันไปคุยกันมาอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นโลกนะเป็นโลกนะ พระองค์เสด็จผ่านมาก็เลยเงียบ บอกว่าเธอกำลังสนทนาอะไรกันอยู่นี่ก็เลยเล่าให้ฟัง บอกว่า สิ่งที่เธอสนทนามันไม่กิจไม่ใช่กิจของบรรพชิต ของผู้ใฝ่ธรรมจะพึงไปพูดสิ่งนั้น ฉะนั้นกิจที่ควรจะพูดจะทำมันมีสองอย่างดังที่กล่าวนะพระองค์ก็เลยตรัสธรรมะ ถ้าอยู่ในที่ชุมชนประชุมกันนี่ถ้าจะพูดให้พูดเป็นธรรมะ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติเพื่อละกิเลสตัณหาดีกว่าหรือถ้าไม่อันนั้นก็นิ่งซะ ทำสมาธิ มันก็ได้ประโยชน์ไงเกิดประโยชน์นั่นคือพระเมตตาของพระพุทธเจ้านะ ฉะนั้นการที่เราสั่งสมนะมันก็เป็นบุญเกิดขึ้นภายในจิตใจสั่งสมอะไรไว้ก็ได้สิ่งนั้นนะดังนั้นการที่เรามาทำบุญก็เรียกว่ามาเพิ่มบุญมาเพิ่มกุศล ก็เชื่อว่าเราก็ต้องได้เพิ่มแน่นอนนะเนาะ ถ้าไม่ได้ก็คงไม่มาแล้วมั้งเนาะ <laughs> มามันก็ต้องได้ดิ ได้ความสุขได้ความสงบนะมันก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกนะ ความรู้ก็คือได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะที่เป็นประโยชน์หรืออย่างนี้นะก็รู้จักทางดำเนินชีวิต ว่าจะทำยังไงเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันจะไม่มีความสุขเลยหรือเนี่ยเราได้ยินได้ฟังธรรมะก็เห็นหนทางแห่งความสุข ก็ดำเนินไปตามทางที่พระองค์ทรงสอนเอาไว้ก็พบความสุขได้ตาม วิสัย ฆราวาสวิสัย ความสุขจะได้แบบไหน ก็ให้มันได้นะ ดังนั้นเราก็รู้จักปลงรู้จักวางมีอยู่ก็ให้รู้จักวางอย่าเอามาแบกไว้มันก็เป็นสุขได้เหมือนกันนะก็ได้พูดอยู่เสมอว่ามีก็วางไว้ก่อน เป็นของเราก็ของเราอยู่วางไปข้างนอกอย่ามาแบกไว้ตรงนี้ ถ้าแบกแล้วมันหนักนะมันก็เป็นสุขได้เบาได้ไงนี่ก็ค่อยๆสั่งสมสติปัญญาไปอย่างนี้นะแล้วมันก็ดีเองนะ แล้วก็ได้ สมบูรณ์ บุญกุศลก็สมบูรณ์แบบขึ้นมาอยู่ที่การสั่งสม จึงเรียกว่าสั่งสมบุญนำสุขมาให้นั่นแหละภาษิตท่านว่างั้นนะ ถ้าไม่สั่งสมมันก็ไม่ได้สุขถ้าสั่งสมก็ได้สุขขึ้นมาที่สำคัญได้ทั้งบุญทั้งกุศลได้ความฉลาดไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่เนี่ยก็ขอฝากเป็นข้อคิดแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านและขออนุโมทนาในบุญกุศลหรือคุณงามความดีที่เราได้กระทำมาก็ขอให้ความดีหรือกุศลเหล่านั้นเป็นตบะเดชะ เป็นปัจจัยให้พวกเราทั้งหลาย พบความสุขพ้นจากทุกข์โดยทั่วกันทุกท่านตลอดกาลและนานเทอญ